ไป
ออกไหนอ่ะ
ออกนี่แหละไปเนี่ย
ไปเข้าวัดสโลง
ครับ
ออกทางนี้ไหม
เลียบทางรถไฟที่เราไปอ่ะ เสาร์ 23เสาร์23
ทางรถไฟเหรอ
มกราคม 2564เวลา ก็ตี 5 กว่า ปั่นกับอาจารย์ไปออกไป
เราไม่ข้ามสำโรงเหรอ
เอาสำรวงก็ได้ไป
ไปข้ามเข้าตรงไอ้โรงหัวตรงนั้น
เอานั่นแหละครับ
อะไรไปทางอะไรนะ
ไปทางลงอะไรนั่นน่ะ
ไอ้โลเจอ่ะ โอเค ตรงนี้ไม่ได้ไปนานแล้ว
ครับ ไปทางลงหวดลงเก ลงหวดลงเกอะไรเงี้ย ครับ ไป ลงหวดลงเกวัดบางพี เฮ้ยบางพีไม่ได้อยู่แถวนี้ ลงหวดลงเก ลงหวดลงเก
อะไรมันเรียกอะไร
ลงเก ลงหวดลงเกวัด สำโรง
อันนั้นเขาเรียกวัดอะไรนะก่อนวัดบางพีมันมีวัดอะไรนะ
มันมีวัดบางพีอะไรแถวเนี้ย
มันมีวัดอะไรสักวัดแต่ผมจำชื่อไม่ได้
ไปทางไหนไปทางข้ามสะพาน
เราเลี้ยวเข้าหน้าวัดสำโรงอ่ะ
อ้าววัดหน้าสำโรง
มันมีวัดอะไรอีกวัดนึงว่าตรงนี้
โอ้มันไม่รู้วัดอะไรตรงไป นึกออกอยู่
เราไม่ได้ไปนานแล้ว
เอาไปไปนั่นแหละเดี๋ยวไปเดี๋ยวผมบอก ไปเถอะ <laughs> ป่านเช้าวันนี้ยังมีหมอก เช้า23 มกราคมวันเสาร์วันนี้64อากาศก็ยัง
อากาศยังหนาวๆอยู่นะ
หนาวหนาว อากาศยังหนาวหนาว อากาศยังหนาวหนาวอยู่ อากาศยังหนาวยังเย็นอยู่ วันนี้รถมาข้างหน้า ต้องระวังรถ หมอกยังเยอะ วันนี้ก็ปั่นสองคันกับท่านอาจารย์ คลิปปั่นเช้า อากาศยังเย็นยังหนาวอยู่เลย อากาศก็ยังเย็นยังหนาวอยู่เด้ออากาศเด้อ ดูบรรยากาศ เย็นหนาวอยู่เลย อาจารย์ก็แป๊บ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 อาจารย์ไปแล้วแป๊บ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  ไฟอาจารย์ไฟสว่างดี ความมืด พระท่านเดินท่านน่าจะมีไฟด้วยนะ มองเห็นไหมนะ
เห็นอ่ะ อ๋อเดินฝั่งนู้นเลย น่าจะติดสะท้อนแสงอ่ะ
เดี๋ยว ปั่นข้างหน้าต้องดูด้วยนะ
ท่านไม่ท่านมาเดินเห็นหันหน้าเขาหาเราเราก็เห็นอ่ะ
ใช่
แต่หันหลังแล้วคนที่
นี่ยังไงหมดเป็นไงเข้าเกียร์ลองเข้าเกียร์ได้ไหมได้หมดไหม
ได้ แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ทนเพราะว่าไอ้ดอกเอาผมมันอ่อนก็
อ้าว
มันเข้าถ้าขึ้นภูเขาลงภูเขาอ่ะ ถ้าใส่เกียร์เร็วๆว่ามันจะเอาไม่อยู่
เหรอ โอ้นี่มันยังไม่สว่างเลยนะอาจารย์เนี่ย
7:05แล้ว
เหรอ
ก็7 โมงแล้วเนี่ย
อะไรจะ7 โมงแล้ว
เอ้ยจะตี 5:45 ตี 5:50แล้วเนี่ย
ตี 5:50แล้ว
ก็6 โมงแล้ว
<laughs> ตี 5:50สภาพอากาศยังเป็นอย่างนี้เลย ดูสภาพบรรยากาศข้างหน้าใครปั่นอยู่นะ พระเดินว่านะต้องระวังนะ
ใจพระเดิน
ต้องมองดูอ๋อเขาวิ่ง คน <laughs> คนนี้เขาจะวิ่งทุกเช้าผมเห็นนะ